สำหรับคลิปนี้นะก็จะมาตีนะบอสเลือดมุซันให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าผมเลือกทีมแบบไหนในการตีเพื่อให้ได้ damage ได้เยอะที่สุดนะในการตีบอสนะก็สำหรับการตีในส่วนของบอสมุซันเนี่ยนะก็จะมีบอสเอ่อบอสรองนะก็คือในส่วนของเทนงูนะกับเกียโกะนะในส่วนของเกียโกะเนี่ยต้องตีให้หมดนะที่ถึงจะสามารถเลยครับถึงจะสามารถลดในส่วนของความโกรธนะความโกรธเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยนะก็จะเพิ่มฉวยภูมิคุ้มกันโล่นานหนึ่ง turn และสร้างความเสียหายให้กับ เอ่อหนึ่งกับศัตรูเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ของโจมตีโดยกระจายเท่ากันนะถ้าหากว่าเราไม่ตีเกียโกะเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับ damage เยอะมากๆนะสำหรับเกียโกะนะแล้วถ้าหากเราไม่ตีในส่วนของเทนงูเนี่ยนะเราก็จะมีในส่วนของเราจะเหมือนกับไอตัวอาคาสะเนี่ยมันจะมีในส่วนของโล่นะนะครับในส่วนตรงนี้กันไปส่วนในส่วนตรงนี้ไปนะซึ่งนะมันจะดูดซับ damage ไปนะสมมุติเราตีในส่วนตรงนี้เนี่ยไปอ่ะสิบล้านนะถ้าหากมีโล่เนี่ยห้าล้านเนี่ยเราก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ อ่าอาคาสะเนี่ยลด damage ได้ไปห้าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะตีทั้งสองบอสให้ตายไปก่อนนะหรือว่าลดเลเวลให้น้อยที่สุดนะครับในส่วนตรงนี้นะก็สำหรับการตีนะว่าตอนนั้นผมตีไปนะเนี่ยหลายล้านนะแต่ว่ามันดูดซับนะ ควรที่จะตีในส่วนของเทนงูไปก่อนนะในส่วนตรงนี้นะครับก็ผมจะเลือกตัวเทนงูตีเทนงูไปก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับ นี่นะ อ่าเลือกไปกันในการตีไปนะครับก็จะเลือกแบบ นี่นะครับ อ่านะก็ตีไปให้ตายไปก่อนนะห้าพัน ห้าพันล้านเนาะนะ ให้ตีไปตายไปก่อนนี่ห้าพันล้านให้ตายไปก่อนนะครับก็คือผมรู้จังหวะรู้แบบเอ่อในส่วนของ damage เล็กๆน้อยๆนะเพราะตีบ่อยเนี่ย ถ้าหากเราตีเทนงูเสร็จเนี่ย damage ที่อากาศได้รับเนี่ยก็โดนไปเต็มๆนะส่วนความแรงก็ปล่อยนะในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะเลือกนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเลือกในการตีเนี่ยเราจะทำในส่วนของอากาศลดไปห้าพันล้านนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับเราก็ตีไปนะผมจะเลือกคานาโอะนะส่วนที่ในการตีของเพื่อนเนี่ยควรที่จะทำให้ในส่วนของตรงนี้เต็มไปเลยหก หกนะหกฮีโร่ให้เหมือนกันนะในส่วนตรงนี้จะได้อ่า เอส พี เนี่ยในส่วนตรงนี้บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วพลังโจมตีเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้พลังโจมตีรุนแรงขึ้นนะส่วนตรงนี้ผมจะเลือกอ่าธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำในการตีนะครับตรงนี้นะแล้วก็ปีศาจนะในการตีนะที่ตีไปตรงนี้เนี่ยก็ทำ damage ไปประมาณหมื่นล้านได้เลยนะครับอ่าตีไปนะได้ประมาณหมื่นหมื่นล้านนะประมาณนี้เนาะนี่ นี่นะส่วนในส่วนของตรงนี้นะก็จะมีก๊อกสองนะซึ่งในส่วนของมุซันเนี่ยเพิ่ง ผมเพิ่งทำไปนะนะในทำตัวไปนั่นก็คือ นี่ฮะก็จะเลือก damage เน้นๆนะสำหรับมุซันนะ ตอนที่ ตอนนั้นทำได้ไปหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันนะหมื่นแปดพันล้านนะในการตีอาคาสานะ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ปลดเลือดของมุซันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตีเนี่ยน่าจะแรงขึ้นประมาณ ผมตีไป สองหมื่นห้าพัน ล้านนะประมาณนี้นะนะครับในในการตีตรงนี้นะ ตีบอสผมไม่แน่ใจประมาณประมาณนี้แหละนะนะฮะ อ่าประมาณประมาณ สองหมื่น ล้านนะ ประมาณตรงนี้นะ ก็มากกว่าที่เคยทำไว้ประมาณเอ่อ สามพัน ล้านนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ในส่วนของการตีนะ ทำให้อาคาสานะเลือดลดไปมากทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ ผมก็จะเลือกเอ่อตรงนี้ไปนะนี่อาคานี่นะ อ่าตรงนี้ไปนะ ก็คือ damage ไปก่อนนะนี่ เดี๋ยวพอมีตัวละครเรื่อยๆเนี่ย ก็สามารถทำ damage ได้เยอะกว่านี้นะนะครับ ก็เลือกตีแบบนี้นะครับ ก็ไปตีไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ นี่นะให้มัน อ่านะฮะก็ตีไปนะ ตีไปเรื่อยๆนะ เลือกไปนะครับ ก็ ผมว่าตีไปวันร้อยกว่าล้านเลยนะ ก็เคยเชิญชวนให้ให้คนในเซิร์ฟ สี่สิบแปด เข้ามานะ เพราะว่าเราจะได้ไปบอสที่สามนาทีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดอะแบกไปนะครับสำหรับการตีอ่าเลือดนะบอสเลือดที่จะเอาเลือดของมุซันนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ รวบรวมเลือดปีศาจตรงนี้นะ ก็ลองไปดูกันนะฮะสำหรับเทคนิคในการตีนะ แล้วก็หวังว่านะจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆนะ ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้ในการตีในส่วนของอ่ารวบรวมเลือดปีศาจนะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ